สวัสดีนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไปเล่น Minecraft กันโอ้
สาม อ้าวแกอัดคลิปเหรอ
เออ
อ๋อ แล้วมันเห็นฉันไหมอ่ะ
วู้ ไม่ครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหา คุณ พี่ชื่อพูดกันนั่นเองนะครับ ไม่ต้องทำเสียง ไม่ต้องทำเสียงเหมือนเด็กก็ได้นะครับ <laughs> ทำเสียงเหมือนเด็กแล้วดูเออ
ไม่ได้ทำค่ะอันนี้เสียงจริงๆนะคะ
ก็ตะกี้เสียงของผมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย
มาเอาทอสสิ
ดูแล้วเสียงอย่างนี้เหมือนเด็กไหม ก็เป็นเสียงเด็กอยู่ละ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาดูในนรกโอ้ย Enderman Enderman มันตบแรงกูลืมเก็บปะทอง โอ้ ผมตายไปแล้วนั่นเองนะครับ ผมยังไม่พร้อมเลยครับ ผมยังไม่ได้กินแอปเปิลทองเลยครับ เอา Enderman มาให้ผมอย่างนี้นะครับ ผมต้องกลับไปเลยนั่นเองนะครับ แต่ผมขอตัดไปตอนที่อยู่ในนั้นเลยแล้วกันนะครับ ก็ตั้งแต่ตะกี้นั่นเองนะครับ ที่แบบว่า ผมยังไม่ได้เปิดคลิปเล่นนอกรอบนั่นเองนะครับตะกี้
มาข้างหลังนี้ค่ะ เราจะดวลกันนะคะ
นะครับ นอนตรงไหนนะครับอ๋อตรงนี้ ดวลกับ Pigman เหรอครับ Pigman
ไม่ใช่ค่ะ
Pigman หันใหญ่
ไปแล้วค่ะหลังคุณค่ะ
หลังไหนวะอ๋อนี่นั่นเองนะครับ ตัวโคตรจิ๋วเลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยสักสิบตัวนะคะ
<laughs> สิบตัวเลยเหรอครับ
มาเลยค่ะ
สิบตัว หนึ่งตัวเอง ทำไมไม่ โอเคนะครับ คุณวางรัวๆเลยครับ วางรัวๆให้มันเยอะๆเลยครับ เอออย่างนั้นนั่นแหละ วางไปเรื่อยๆ โอ้ชิวๆ โย่
ชิวๆ
ไอ้นี่มาได้ไงครับ
ไม่รู้ค่ะ
ผมยังดี ผมมีแค่หมวกเหล็ก และแม่งก็มาแกงแบงกันอย่างเงี้ย ลุมไว้ โดนลุมโดนลุม
อุตส่าห์ช่วย
งานมันต้องเจอ เพชรผามาไรชึบนี่ ไม่เอา skeleton นะโอ้เอาเอเลี่ยนเลยเหรอ เอเลี่ยนไม่จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วจะตายแล้ว เอเลี่ยน กัดโคตรแรงเลย อย่าเอาเอเลี่ยนมันอึด ไม่ไอตัวนี้แม่งก็ทำให้กูช้าอีก แต่ละตัวกูแทบตาย อีกแล้วหรือฉันเดินยิ่งไม่ได้มันจะช้านี่เห็นไหมโคตรช้าเลย สาเหตุการช้ากูโดนสลามโง่ ไม่ขายพวกนี้ละมันกากเกินไปมันตีกูไม่ พี่บูดูพี่บูดู เดี๋ยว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  ไม่บอกกันว่าวาง หลบยังไงได้ฟับ มา
โอ้โห ปิว
<laughs> มา
แรงมาก
โอ้ ไรเนอร์คิกครับ
ไรเดอร์คิกครับ
โอเคผมพบตายครับโอ้โอ้โอ้ สิบนาที สิบ โอ้ ตอนนี้ครับคุณโดนเกงแบงเต็มเลยครับโอ้ โอ้
เฮ้ยกูอยากเป็นด่านอมตะเออกูอยากเป็นด่านชีวิตแล้วให้มึงเป็นด่านอมตะจังเลยเวท
โอ้ อืมก็ได้
เข้าเซิร์ฟมึงไหมวะ My World อะ
ไม่ได้เซิร์ฟฉัน unlock
จริงเหรอ
วิธีการที่จะทำให้เซิร์ฟที่กลับมาได้ต้องมี
มา
มือเก่งพี่เติ้ลไงพี่เติ้ลทำได้นะตอนนั้นนี่ช่วยฉันฉันเล่นกลับมาได้เลย
โห
โอ้ยพี่ชมพู่จะจะตาย <laughs> เข้าประตู Nether กันหมดเลย
มันเข้าประตู Nether เหรอ
อืมมันเข้าไปละ แล้วมันจะไปโผล่ที่โลกความจริงของเรา หมดเลย
นี่เป็นวันนี้มันฆ่ามึง
เคยไปสู้ที่โลกความจริงเว้ย นี่อะไร
จุ๊ยโอ้กลัวปลาหมึกอะไรมาปล่อยในเอ Nether วะ
เออพี่ชมพู่ลองเอาปลาหมึกพี่ชมพู่ลองเอาปลาหมึกตกลาวาดู
ทำไม
มันมันแปลกนะปลาหมึกตกลาวา
อะไรสตีฟวอตซินบายซอมบี้ ฮะ พิกแมน
<laughs> โดยเพลงฟิกเมนลุมไง
โดนอะไรไม่โดนมันโดนที่นี่
ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่แบบว่าเซิร์ฟใหม่กันเลยนั่นเองนะครับผมเริ่มจะเบื่อเซิร์ฟนี้ละ โอเคนะครับ
แม่มด
ตู ผมขอตัดต่อไปตอนเซิร์ฟใหม่